สวัสดีจ้า ทุกคนนะจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน เอ้ย หนาวเลย มื้อนี้ 10 องศาจ้า ข้างนอก 10 องศา หนาว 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 เปิดกระจกล้างอันนี้แป๊บนึง ออกสายอีกหน่อยหนึ่งคือเก่า ว่ามันสิได้ออกไวก็บ่ได้ออกไวเด้ มื้อนี้ก็ได้ 7 โมง 35 นาที อุ๊บ ชุบ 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 ตุ๊ด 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 10 ล้อตามดาก <laughs> 10 ล้อกำลังมา แต่เราไปก่อน จากคลิปที่ผ่านมาเนาะพี่น้อง ที่เอเล่าให้ฟังเนาะ เกี่ยวกับการที่ว่าวิธีการที่เอใช้ในการเซฟค่าไฟฟ้า ค่าไฟ ค่าอุ่น ค่าความร้อน ค่า varme ค่าอิหยังต่างๆ อะเนาะ ที่พากันอันนี้อยู่ ขณะนี้ก็คืออย่างที่บอกไปคลิปที่ผ่านมาเนาะ ว่าค่าไฟอะมันขึ้น แล้วบัดนี้บ้านเอน่ะใช้ส่วนมากจะเป็นไฟฟ้าในการอุ่น ในการอุ่นเฮือนอุ่นหยังซี้ แล้วบัดนี้ จริงๆ ก็บ่ได้ถึงกับว่ามีตั้งแต่ใช้ไฟฟ้าดอก เพราะว่าลุงก็มีเตาทำความร้อนแบบเป็นเม็ดอยู่ แล้วก็มี เขาเอิ้นว่าหยัง มีเม็ดที่สิใช้เผาแหม เขาเอิ้นว่าไม้ที่เขาเจ้าอัดเป็นเม็ดเป็นแท่งๆ นะ เป็นเม็ดคือเม็ดอาหารหมูอาหารเนี่ย เป็นแท่งๆ อะ เออ นี่ล่ะ เพิ่นก็มีคือกัน แต่บัดนี้ก็คือประมาณว่าอากาศมันบ่ทันได้ถึงขั้นว่าลบเยอะๆ หรือว่าลงไปจัก 5 องศา 2 องศาจั่งซี้ ปกติถึงจะพากันใช้ ตอนนี้ยังอยู่ 10 องศาอยู่ ลุงก็เลยทันได้ใช้ แต่ว่ามันต้องใช้อยู่แล้ว เพราะว่าตอนนี้ก็เพิ่งจะแค่เดือนตุลาเนาะพี่น้อง เพิ่งจะเข้าเดือนตุลา เพราะฉะนั้นใช้แน่นอน เพราะว่าหน้าหนาวปีนี้น่าจะหนักจักหน่อยกว่าทุกปี ตามที่คิดมาน่ะเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือ อันใดที่เฮาเซฟได้แหมพี่น้อง อันใดที่เซฟได้ อันใดที่แบบว่าประหยัดได้ก็ต้องเฮ็ด เพราะว่า เอาจริงๆ อะคือ แต่ว่าอันนี้เข้าใจอยู่เด้ว่าความปลอดภัย ความปลอดภัยก็ต้องมาอันดับต้นๆ เพราะฉะนั้นเอถึงได้บอกว่าบ้านเอบ่มีแมว บ่มีสัตว์เลี้ยง บ่ได้ต้องระวังสัตว์เลี้ยง แล้วก็มีแค่ผู้ใหญ่สองคน บ่มีเด็กน้อย ถ้ามีเด็กน้อยนี่ก็ต้องระวังอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าบัดนี้บ้านเอบ่มีเด็กน้อย มันมีแต่ผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นก็จะรู้ได้ว่าที่วางแบบที่เอมีคลิปสั้นให้เบิ่งอะ แบบนั้นน่ะ คือบ่มีปัญหา เพราะว่าลุงลาวก็รู้อยู่ว่า เออ ตรงนี้จุดเทียนนะ อิหยังแบบนี้ เพราะฉะนั้นก็คือ <coughs> เพราะฉะนั้นก็คือบ่มีปัญหาจ้า เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก่อนขึ้นนอน ก่อนขึ้นนอนก็สิไปดับเทียนจั่งซี้นะ บ่แม่นว่าปล่อยให้มันไหม้ บ่ให้ปล่อยให้มันแบบว่า อันนี้ไปหมดมื้อ หมดคืน บ่แม่น ก่อนนอนก็ดับก่อน ค่อยขึ้นนอน อันนี้คือเป็นความเซฟตี้ที่เอบ่ได้บอกคลิปที่แล้ว แต่ว่าก็คือเอเข้าใจอยู่เด้ ทุกคนก็เป็นห่วง เอก็ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณพี่วิวัฒน์นำเนาะจ้า เพิ่นก็เป็นห่วงเนาะ เพิ่นก็แบบว่าให้ระวังอย่างแบบนี้ แม่นอยู่ อันนี้ก็คือ <coughs> ตอนเช้านี่เอก็จุดไว้ จุดเพราะว่าเฮาตื่นเช้ามา เทียนมันก็สิอยู่ 4 ชั่วโมงหรือ 6 ชั่วโมงนี่แหละ เอจำบ่ได้ว่าเอซื้อมาแบบ 6 ชั่วโมงหรือแบบ 4 ชั่วโมง พอถึง 4 ชั่วโมงมันก็ดับ ดับก็เอาทิ้งอะแหละ แล้วบัดนี้ เพราะว่ากลางเว็นมันบ่เป็นหยังไง ลุงอยู่บ้าน เออ แต่ว่ากลางคืน เอก็สิจุดประมาณ 4 โมงแลง 5 โมงแลง ตรงบันไดนะ 4-5 โมงแลง <coughs> แล้วก่อนเอขึ้นนอน ถ้าเอขึ้นนอนบางมื้อคืนนี่ ก่อนขึ้นนอนเหลือแค่อันเดียว จากที่เอจุดไว้สามอัน คือสองอันนั้นดับไปแล้ว เหลืออันเดียว แต่ว่าเอเบิ่งแล้วก็คือกำลังจะดับนะ เอก็เลยปล่อยให้ลาวอันนี้ไป แต่ก็พากันนอนอยู่ บ่ทันได้นอนหลับเด้ ก็นอนเบิ่งทีวีอยู่ เดี๋ยวลุงก็เดินออกมาเข้าห้องน้ำก่อนจะนอนน่ะเนาะ ประมาณ 5 ทุ่ม เอก็บอกลุงว่าเบิ่งแหน่เด้อว่าเทียนมันดับยัง ลุงก็ว่าดับแล้ว เบิ่งแล้วดับแล้ว อิหยังซี้นะ ก็คือแบบว่าจะระวังตรงนี้ตลอดพี่น้อง อันนี้ก็ขอบคุณเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เข้าใจได้อยู่เด้ว่า ความปลอดภัยเฮาก็ต้องมาอันดับต้นๆ เนาะ แล้วโอกาสที่มันจะไหม้มันก็มีพี่น้อง เออ อันนี้ก็คือแบบว่า ถ้าโอกาสที่แบบว่า มันก็มีความเป็นไปได้คือกัน แต่ว่าเฮาก็ระวังเอา เออ อันนี้คือระวังเอาเนาะ อันนี้เอก็ระวังอยู่ ระวังอยู่ ระวังเป็นหลักเลยพี่น้อง เพราะว่า ถึงแม้ว่าเฮาจะมีแต่ผู้ใหญ่สองคนอยู่ในบ้าน แต่ว่าก็คือแบบ ก็คือต้องเบิ่งว่าอันใดสำคัญ อันใดควรระวังมากระวังหน่อยอิหยังซี้ ก็เบิ่งคือกันเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ แล้วก็มื้อนี้เอจะเลิกไวหน่อยหนึ่ง เอก็สิไปหาเลาะเบิ่งเทียนเนาะจ้ะ ร้านที่เคยซื้อแล้วราคามันโอเคนะ ก็สิไปหาซื้อหาเลาะเบิ่งเนาะ ถ้าได้แบบราคาพอฟังก็ซื้อเลยเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าหยังว่าติ บางอย่างเฮาก็จำเป็นที่จะต้องมีก็ต้องซื้อ จั่งเทียนเนี่ย มันเป็นของที่บ่เน่าบ่เสีย เพราะฉะนั้นเฮาซื้อมาตุนก็ได้จั่งซี้นะ เพราะฉะนั้นถ้าเอเห็นเยอะ เอก็จะซื้อเยอะคือกัน บ่ได้ บางอย่างเฮาควรจะเซฟ เฮาก็เซฟพี่น้อง บางอย่างเฮาบ่ควรจะเซฟ เฮาก็บ่จำเป็นที่จะต้องเซฟ จั่งเรื่องการทำความอุ่นในบ้านเนี่ย ถามว่ามันจำเป็นบ่ มันจำเป็น แต่ว่าหม่องจุดใดที่เฮาสามารถเซฟได้ เฮาก็ต้องเซฟ แต่หม่องใดที่มันเซฟบ่ได้ คือจั่งอยู่บ้านน่ะ จะมีแผงแบบว่า เป็นเหมือนปูใส่ที่นอน แล้วก็เป็นไฟฟ้านี่ล่ะ แล้วก็ไปเปิด มันสิมีสามระดับความอุ่น ก็เปิดให้ลุงซี้ อันนี้เอบอกลุงว่าตัวนี้บ่ต้องเซฟ ถ้าเจ้าหนาวเจ้าก็เปิดเลย เปิดหมดคืนก็ได้ บ่ต้องเซฟ ลุงก็แบบเชิงแบบเว้าแบบว่า แต่มันเปลืองค่าไฟ เอก็บอกไปเลยว่า เดี๋ยวเอสิเฮ็ดงานเพิ่มอีกมื้อหนึ่ง แค่นั้นล่ะ ค่าไฟเฮาก็พอแล้ว เอก็เลยเว้านำลาวแบบนี้นะ ลาวก็แบบน้ำตาคลอพี่น้อง โอ๊ย ตะลิโตน เพิ่นแบบว่า บ่รู้นะว่าผู้ใดจะคิดจั่งใด แต่ว่าเอกับลุงอยู่นำกันมา 20 ปีแล้ว แล้วการที่แบบว่าเห็นคนคู่ชีวิตของเฮาอะบ่สำบายจั่งซี้ มันเฮ็ดให้แบบว่า มันจุกเด้พี่น้อง จุกเด้ อยากให้เพิ่นแข็งแรง เพิ่นอายุประมาณนี้แล้ว อยากให้เพิ่นแข็งแรง อยากให้เพิ่นมีความสุขในการใช้ชีวิตในแต่ละวัน แต่กลายเป็นว่าลาวต้องมารักษาโรคนู่นนี่นั่นตามนี่ บางมื้อลาวตื่นยามมื้อเช้าขึ้นมา ลาวก็จ่มว่าเมื่อย ปวดตัว นู่นนี่นั่นอิหยังของลาว แต่เอก็สงสารพ่อใหญ่ <laughs> บางเทื่อก็ โอ้ย อยากแบ่งปันความปวด อยากซอยแบบแบ่งความปวดมาให้ข้อยแหน่ ข้อยสิไปปวดแทนเจ้าจักหน่อยหยังซี้นะ แต่ว่ามันเฮ็ดบ่ได้ดอก เว้าได้ซื่อๆ ความรู้สึกเฮาอะอยากซอยลาว แต่ว่าลาวก็บ่ มันทรมาน ข้อยบ่ให้เจ้าดอก ลาวก็ประมาณนี้นะ บางเทื่อก็แบบ โอ๊ย ตะลิโตน สงสารพ่อใหญ่ ถ้าเป็นไปได้ก็คือบ่อยากให้ลาวเป็นหยังเนาะ ลาวก็สิแบบว่าอยากให้ลาวแข็งแรง สุขภาพแข็งแรงอิหยังแบบนี้ แฮปปี้ แฮปปี้ตลอดตลอด เกือบไห้เด้ เว้าไปก็เกือบไห้เด้ วันหนึ่งหั้น แต่ว่านั่นล่ะ เอากลับมาวกหาเรื่องของเฮา นั่นล่ะ จั่งที่เอบอกเนาะพี่น้องว่า อันใดเฮาประหยัดได้ก็ประหยัด ในความจำเป็นบางอย่างที่มันบ่สามารถที่จะเซฟได้ เฮาก็บ่จำเป็นที่จะต้องเซฟ ถ้าถามเอนะ บางเทื่อค่าใช้จ่ายเฮาหลายก็จริง หาแนวอื่นมาเฮ็ดเพิ่ม เฮ็ดเพิ่ม นู่นนี่นั่น มีหยังที่แบบว่ามันถูกต้องตามกฎหมายน่ะ ก็เฮ็ดไปโลด บ่แม่นค้ายาเสพติดน่ะ เอก็เฮ็ดเด้ อันใดที่แบบว่าเฮ็ดแล้วมันเฮ็ดให้เฮาได้รับรายได้เพิ่มจั่งซี้ มีรายได้เพิ่มจั่งซี้ก็เฮ็ดไปพี่น้อง ขายหยังก็ขายไป เฮ็ดไปได้หมดล่ะ ได้ดีหมดทุกแนว นี่ล่ะ เอก็อยากจะเอามาซอยเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง ให้แบบมีความ ให้ทุกคนได้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตเนาะ เพิ่มพลัง ให้กำลังใจเจ้าของนะพี่น้องเป็นหลักเด้อ ให้กำลังใจเจ้าของ ให้หลายๆ กอดเจ้าของแน่นๆ พี่น้อง ก่อนที่สิไป หยังล่ะ เขาเอิ้นว่าหยัง ก่อนที่แบบว่าเฮาสิไปให้กำลังใจคนอื่น เจ้าของต้องมีกำลังใจที่เต็มเปี่ยมก่อน เต็มที่ก่อน ให้กำลังใจเจ้าของ กอดเจ้าของแน่นๆ ก่อนที่สิไปกอดคนอื่น ก่อนที่สิไปอุ้มชูคนอื่น นี่ล่ะจ้า สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกคนเนาะจ้าเนาะ ที่เข้ามาให้กำลังใจเอเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องจ๋า อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าพี่น้อง อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อ เพื่อผู้ใดอยากเข้ามารับฟังนู่นนี่นั่นใหม่ๆ แนวคิดใหม่ๆ อย่างแบบนี้เนาะจ้าเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้องจ้า สำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า เอขับรถอยู่ บาย